ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็เสียเวลาฟังสัก สองสาม นาที แต่ถ้าไม่สนใจก็รีบเลื่อนผ่านไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา
มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
ลองคิดตามนะครับว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนจากการตามอ่าน ตามดูดราม่าต่างๆ ตามไปวิพากษ์วิจารณ์ ตามไปคอมเมนต์ สารพัดเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรา แล้วใช้เวลาที่มีค่า ไปเปิดหาข้อมูล หาอาชีพ หาแนวทางทำมาหากินดู ลองเปลี่ยนจากรู้ลึก รู้มาก เรื่องคนนั้น เรื่องคนนี้ เรื่องชีวิตคนอื่น มาเป็นรู้ลึก รู้จริง เชี่ยวชาญเรื่องอาชีพ เรื่องการทำมาหากินดู ลองเปลี่ยนจากอดตาหลับขับตานอนเพื่อตามเสือก ตามรู้เรื่องคนอื่น แล้วหันมาตั้งอกตั้งใจ ทุ่มเทศึกษา หาความรู้พัฒนาตัวเองดู ลองเปลี่ยนจากใช้โทรศัพท์ ดูแล้วก็แชร์แต่เรื่องไร้สาระ ตามไปสนใจแต่เรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิต แล้วไปหาดูเรื่องที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ทุกวันนี้มีแต่คนอยากรวย มีแต่คนอยากสำเร็จ มีแต่คนอยากมีเงินล้าน แต่ความพยายามหลักร้อย มีแต่คนที่อยากมีชีวิตดีๆ มีรายได้ดีๆ แต่มีความรู้ความสามารถเท่าเดิม มีความรู้เท่าเดิม ทำงานห่วยๆ เหมือนเดิม ทำแค่พอพ้นตัว พ้นไปวันหนึ่งวันหนึ่งเหมือนเดิม แล้วยังจะมีหน้าเรียกร้องชีวิตดีๆหรือ ความรู้ด้านเดียว มีความสามารถอย่างเดียว แถมไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเอง ก็ไม่ต่างจากมีหลอดไฟดวงเดียวอยู่ในห้อง หลอดไฟเสียขึ้นมามืดทั้งห้อง อย่ามัวไปนั่งรอโอกาสจากใคร สร้างโอกาสด้วยตัวเองได้ด้วยการพัฒนาตัวเอง เพิ่มความรู้ เพิ่มทักษะอื่นๆ จะได้ไม่ต้องมายืนร้องไห้ เวลาบริษัทเขาไล่ออก ปลดออก หรือปิดตัว มีความรู้มากกว่าหนึ่งอาชีพเท่ากับมีโอกาสมากกว่าคนอื่นหนึ่งทาง มีอาชีพติดตัว สิบ อาชีพก็เท่ากับมีทางเลือกให้ชีวิต สิบ ทาง คนที่สำเร็จในชีวิต ขนาดว่าเขาสำเร็จแล้ว มีเป็นร้อยล้านแล้ว เขายังพัฒนาตัวเองตลอดเวลา พอว่างเขาก็เปิดหา เปิดดูช่องทางทำมาหากิน ศึกษาลู่ทางใหม่ๆ แล้วไปทำธุรกิจใหม่ๆ แล้วทำไม เราที่ยังไม่รวย ไม่สำเร็จถึงไม่คิดที่จะเปิดหา เปิดดูอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตเราล่ะ ทำไมคนจำนวนมากจึงได้เอาเวลาที่มีค่ามากๆ ไปนั่งสนใจชีวิตคนอื่นมากกว่าอนาคต มากกว่าความเป็นอยู่ของครอบครัวตัวเอง รู้ว่าดาราคนไหนได้กับคนไหน ใครเลิกกับใคร แล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิมตรงไหน บางคนรู้ลึกยังกับไปนอนอยู่ใต้เตียงเขา แต่กลับไม่รู้ว่าทำยังไงชีวิตตัวเองจะดีขึ้น เงินเดือนขึ้น ตำแหน่งขึ้น รายได้มากขึ้นกว่านี้ หมดหนี้หมดสิน คนสำเร็จเขาเห็นเวลาเป็นสิ่งมีค่ามาก เขารู้ว่าควรใช้เวลาไปกับอะไร เขารู้ว่าอะไรต้องทำ อะไรไม่ต้องทำ อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ในโลกอินเทอร์เน็ต มีช่องทางทำมาหากินมากมาย มีความรู้ฟรีๆ ดีๆ มากมาย แต่คนไม่คิดจะเปิดดูมัน ไม่คิดจะแสวงหามันเอง พอถึงเวลาลำบากก็โทษทุกอย่าง ยกเว้นโทษตัวเอง คงเคยเห็นคนใน Facebook หลายคน วันหนึ่งวันหนึ่งบ่นจน บ่นลำบาก ระบายชีวิตแย่ๆลง Facebook ลงโซเชียลมีเดีย หาเงินไม่พอใช้ ชีวิตมีแต่หนี้ เบื่องานที่ทำ เกลียดหัวหน้า ไม่ชอบเพื่อนร่วมงาน แทนที่จะคิดหาทางออก หาช่องทางพาตัวเองออกมา เปล่าเลย สักพักหนึ่ง Facebook เด้งขึ้นมาละ เพื่อนคนนั้นก็ไปกินตรงนี้ เขาทะเลาะกับคนนี้ แล้วเราก็ตามไปคอมเมนต์มันทุกเรื่อง ทุกวันทุกวันก็ได้แต่ใช้ชีวิตแบบนี้มานานหลายปี ก็ยังอยู่ที่เดิม เหมือนเดิม ไปยุ่งอะไรกับเรื่องคนอื่น ไปสนใจอะไรกับชีวิตคนอื่น ทำไมไม่สนใจชีวิต ไม่สนใจอนาคตตัวเอง ลองใช้เวลาสักวันละชั่วโมง เข้า Google ไปเปิดหาช่องทางทำมาหากิน เปิดหาอาชีพที่ตัวเองสนใจ วันละชั่วโมง ปีละ สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมง ได้เห็น สามร้อยหกสิบห้า อาชีพ มันต้องมีสักอาชีพหนึ่งที่พาชีวิตเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ ไม่ได้ขอให้คุณเชื่อ แต่อยากขอให้คุณลอง เพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละ และถ้าห่วงใครก็ส่งต่อให้คนคนนั้น ขอบคุณเค้าโครงความคิดดีๆ จากสิริทัศน์สมเสงี่ยม